มาครับ สวัสดีครับ ไอ้กงถ่งนาครับ วันนี้จะมาผัดกระเพราหมูสับไข่ดาวครับ ใส่ไข่ดาวไป ไข่ดาวไป สุดยอดเลยไข่ดาว ข้าวมันฮ้อน มา ไข่ดาว โอ้ย ยังมาเลย เอาสุกบ่ครับ วะ สุกบ่ไข่ดาว เดี๋ยวแต่ ว่า นี่ ไข่ดาวก่อน โอเคป่ะ ได้แล้ว เนี่ย ไข่ดาว ได้แล้ว มา ขออันนี้นะ นั่นนะ ขอพริกนะ ดู ขอพริกมา หมูลงไป หมูครับ หมูบด น้ำก้นครกครับ น้ำก้นครก ใส่ลงไป นี่นะ เอาฟืนนะครับ เติมฟืนก่อน ใส่ฟืนก่อน โอ้ ไม่ยัง ไม่ยัง เอ๊ะ ซอสลงไปครับ ซอสปรุงรส ปลาครับ ปลานิดหน่อย ผงนัวครับ ขาดไม่ได้คือผงนัว ชูรส ใส่ลงไป โอ้ หอม คนครับ ผัด ได้บ่ เฮ้ย ไม่บกไง ไม่บกตอนนี้หน่อยไหม เออ ตรงไหนหรอ เออ นะ นี่หน่อยๆ นี่หน่อย เป็นขาวๆ แหละ บก เติมมาไหม หอมครับ หอม ซอสปรุงรสอีกนิดหน่อย ใส่ได้ กระเพรากระเพรากระเพราอยู่ไหน ใส่ไว้ครับ กระเพรา หอมปะหอมปะ ยืนนี่ ยืนนี่ ได้แล้วหอมแล้ว นี่ไม่ยืนนี่ <laughs> อายกล่องมือใหม่ครับอายกล่อง มือใหม่ลบกล่องมือใหม่ บอกว่าทำคลิปก็พอนะ อาย เป็นอายครับ โอเคครับ โอ้ยหอมนี่ครับ ผัดกะเพราครับโอ้โห หลาดเขาไปเลยครับ นี่หลาดเขาไปเลย เรียบร้อยครับ ไข่ เปล่าที่ ยกไว้ครับเนี่ย นี่ครับ เรียบร้อยครับ บ๊ายบายเรียบร้อยครับ อ้าว เรียบร้อย